สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานดอกกรรณิการ์กันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง ดอกกรรณิการ์ของเราวันนี้นะคะ สวยงามน่ารักมากๆเลยค่ะ เป็นดอกไม้ที่มีกลีบซ้อนๆกันนะคะ ส่วนด้านหลังค่ะ เราสามารถใส่เหรียญตอนหลังได้ และก็ทำตัวเปล่าเอาไว้ได้เลยค่ะ ริบบิ้นที่เราใช้วันนี้นะคะ เราก็ใช้ริบบิ้นห่อเหรียญตา ที ดับเบิลยู วันนี้เราใช้เป็นสีครีมนะคะ เป็นกากเพชรค่ะ เราก็จะตัดออกมาสามเส้น ความยาวอยู่ที่ หกสิบห้า เซนติเมตรนะคะ แล้วก็เตรียมกรรไกรและเหรียญเอาไว้ เดี๋ยวเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเราค่ะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นทั้งสามเส้นมาตัดปลายให้แหลมทั้งสองด้านนะคะ เพื่อที่จะได้สะดวกในการลอดช่อง แล้วก็รวบริบบิ้นมาแบบนี้เอาริบบิ้นด้านนี้นะคะ หันด้านที่เป็นมันๆเนี่ยขึ้น แล้วเอาด้านหนึ่งทบไปอีกปลายด้านหนึ่งนะคะ ด้านนี้นะคะ ปลายด้านนี้ก็จะยาวกว่ากัน สามเซนติเมตรหรือ หนึ่ง นิ้วค่ะ จะเป็นด้านที่ยาว ส่วนตรงนี้นะคะ เราก็จะพับเลยค่ะ บีบพับให้เป็นรอย อย่างนี้นะคะ ก็จะได้ด้านสั้นและด้านยาวค่ะ ต่อจากนั้นเราก็จะนำเอาด้านยาวนะคะ พลิกขึ้นมาด้านหน้า เดี๋ยวเราก็มาเตรียมทำฐานสามกันค่ะ ก็จะหยิบริบบิ้นออกมาสองเส้นนะคะ ใช้เส้นขวามือคือเส้นที่สองค่ะ คล้องไปที่เส้นที่หนึ่งซ้ายมือ ต่อไปเส้นที่สามนะคะ เส้นนี้เราจะนำมาลอดซ้ายมือของเส้นที่หนึ่งค่ะ จากนั้นก็กางริบบิ้นออก เอานิ้วล้วงไปหยิบริบบิ้นเส้นที่สองให้เข้ามาอยู่ในเส้นที่สามแบบนี้ จากนั้นก็ดันริบบิ้นเข้าไปค่ะ ตอนดันนะคะ เราจะต้องดันให้เขามีความนูนขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เขาจะนูนขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นฐานสามแล้ว ต่อจากนั้นก็จะทำฐานหกค่ะ ริบบิ้นจะเป็นคู่แบบนี้ เดี๋ยวเราจะหยิบริบบิ้นหนึ่งเส้นนะคะ ข้างล่างวางพาดเฉียงไปทางขวามือบนค่ะ เขาจะอยู่ในระหว่างสองเส้นนี้ค่ะ จากนั้นเรากระเถิบนะคะ ไปทางขวามือจะเห็นคู่ที่สอง คือคู่นี้นะคะ จะหยิบขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ เหมือนเดิมก็วางพาดเฉียงไปทางขวามือนะคะ ก็จะได้เป็นเส้นนี้นะคะ เส้นที่สองจะอยู่ระหว่างสองเส้นเหมือนกัน จากนั้นก็เถิบไปอีกนะคะ ก็จะเจอคู่ที่สาม เราจะหยิบขึ้นมาหนึ่งเส้นเหมือนเดิมค่ะ นี่นะคะ หยิบมาหนึ่งเส้น แล้วเดี๋ยวเราจะนำมาลอดช่องในเส้นแรกที่เราวาง นะคะ ที่เราวางไว้ตอนแรกเลย นี่ค่ะ เราลอดไป แล้วก็ดึงนะคะ ก็จะได้ฐานหกค่ะ ทีนี้เราก็ดึงให้กระชับเลยค่ะ พอเราดึงกระชับสวยงามเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพลิกริบบิ้นไปอีกฝั่งนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่มีหลุมลงไปแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมา หยิบริบบิ้นนะคะ หยิบริบบิ้นขึ้นมาจับเอาไว้เป็นเส้นที่หนึ่งนะคะ ต่อไปเส้นที่สองเราก็จะมาทับเส้นที่หนึ่งแบบนี้ค่ะ เส้นที่สามนะคะจะมา ทับเส้นที่สองเราจะถือไว้อยู่สามเส้น ส่วนข้างล่างก็จะมีสามเส้นเช่นเดียวกัน จากนั้นเดี๋ยวเราจะปล่อยเส้นในสุดนะคะ ลงมาหนึ่งเส้นคือเส้นนี้ แล้วหยิบริบบิ้นเส้นที่อยู่ข้างล่างค่ะ ขึ้นไปวางไว้แทนที่ ก็จะมีสามเส้นเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปค่ะ เราก็จะปล่อยเส้นในสุดลงมา แล้วหยิบริบบิ้นเส้นข้างล่างนะคะ ขึ้นไปวางไว้แทนที่ เราจะทำอย่างนี้ค่ะ วนไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าริบบิ้นจะหมดนะคะ เส้นนี้คือเส้นสุดท้ายของข้างล่างแล้ว ข้างล่างก็หมดนะคะ ข้างบนก็มีสามเส้น เดี๋ยวเราจะปล่อยเส้นข้างบนค่ะ ลงมาหนึ่งเส้นให้ถือไว้แค่สองเส้นเท่านั้น จากนั้นค่ะ เดี๋ยวเราก็จะ หันมาด้านนี้นะคะ ด้านนี้จะมีช่องค่ะ ช่องที่หนึ่งเขาจะซ่อนอยู่ข้างในนะคะ เราก็จะใช้สองช่องแบบนี้ค่ะ ดึงขึ้นมาเพื่อสะดวกในการลอดช่อง แล้วใช้เส้นในสุดที่เราถือไว้ ลอดไปที่ช่องที่หนึ่งค่ะ นะคะ ต่อไปเส้นที่สองที่เหลือ เราก็ลอดไป ช่องที่หนึ่งค่ะ แล้วไปโผล่ในช่องที่สองแบบนี้ นะคะ แล้วก็ดึงค่ะ แล้วเราก็ดึงให้กระชับค่ะ เส้นไหนที่พลิกนะคะ เราก็พลิกให้ถูกทาง ก็จะได้ในรูปทรงลักษณะคล้ายๆกับดาวเป็นแฉกๆแบบนี้นะคะ พอสวยงามแล้ว เดี๋ยวเราก็จะพลิกมาอีกฝั่งหนึ่ง พอพลิกมานะคะ เราก็ดึงให้กระชับอีกหนึ่งรอบค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการข้ามริบบิ้นกัน โดยเรานะคะจะหยิบเส้นนี้เป็นเส้นแรกและนับไปทางซ้ายมือค่ะ หนึ่ง สอง เอาริบบิ้นนี้ข้ามไปนะคะ แล้ววางไว้แบบนี้ค่ะ แล้วเก็บปลายไว้ด้านหลังนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เราจะทำไปทางซ้ายมือแบบนี้ ให้เป็นรอบเลยนะคะ นี่ค่ะ สองเส้นวาง ริบบิ้นเก็บไว้ เราจะทำแบบนี้นะคะ จนกว่าจะเหลือริบบิ้นที่อยู่ข้างบนสองเส้นค่ะ ตอนนี้ก็จะเหลือข้างบนสองเส้นแล้วนะคะ ข้างล่างก็หมดแล้ว เดี๋ยวเราก็จะนำเอาริบบิ้นทั้งสองเส้นนะคะ มาใส่เข้าไปในช่องนี้ ซึ่งเป็นช่องถัดไปจากที่เราวางริบบิ้นเส้นสุดท้ายค่ะ เราจะเริ่มต้นจากเส้นนี้ค่ะ โค้งมา แล้วเสียบเข้าไปในช่องที่หนึ่ง ทีนี้ก็ดึงค่ะ ต่อไปเส้นที่สองนะคะ เข้าช่องที่หนึ่งเหมือนเดิมค่ะ แล้วปลายไปออกในช่องที่สองค่ะ แบบนี้เลย เดี๋ยวเราก็ดึง จะได้เป็นรูปทรงกลมเหมือนเดิมละค่ะ ทีนี้ให้ดูนะคะว่าริบบิ้นออกทุกช่องไม่ไปซ้อนกัน แล้วเราก็จะพลิกริบบิ้นมาฝั่งนี้ พอพลิกมาฝั่งนี้นะคะ ใครอยากจะใส่เหรียญตอนนี้ก็สามารถใส่ไปตามช่องได้เลยค่ะ แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการเก็บริบบิ้นกันค่ะ โดยจะดึงริบบิ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ แล้วเสียบเข้าไปในแนวของเขา แล้วออกในช่องที่สอง แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ดึงนะคะ จะได้เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะทำแบบนี้นะคะ ไปทางขวามือค่ะ ทำให้ครบทั้งหกเส้นเลยตอนนี้เราก็ทำครบทั้งหกด้านแล้วนะคะ หรือหกเส้น เราก็มาดึงให้กระชับค่ะ พอกระชับสวยงามเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะพลิกริบบิ้นไปอีกด้านหนึ่งนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นจากเส้นด้านบนกันค่ะ เราจะใช้เส้นนี้นะคะ ดึงริบบิ้นขึ้นไปด้านบนแบบนี้แล้วพับ นี่ค่ะ ให้เขาได้แบบนี้ แล้วโค้งปลายลงมา เสียบเข้ากับช่องด้านหลังของเขา คือช่องนี้เลยนะคะ แล้วก็ให้ปลายออกมาในหนึ่งช่อง ดึงก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ เป็นสามเหลี่ยมนะคะ แล้วปลายของเขาก็จะขึ้นมาอยู่ด้านบน เหมือนเดิมค่ะ ดึงขึ้นไปข้างบน แล้วบีบตรงนี้หน่อยนึง โค้งปลายลงมา แล้วเสียบเข้ากับด้านหลังของช่องของเขา หรือเส้นของเขานะคะ แล้วก็บังคับให้ออกในหนึ่งช่อง ก็จะได้เป็นสามเหลี่ยม แล้วริบบิ้นก็จะขึ้นมาอยู่ด้านหน้านะคะ ทีนี้เราก็ทำแบบนี้ค่ะไปให้ครบทั้งหกเส้นเลย ตอนนี้เราก็ทำครบทั้งหกด้านและก็หกเส้นแล้วค่ะ ดูด้านข้างให้สวยงามแล้วเดี๋ยวเราก็พลิกมาด้านนี้ ด้านนี้ก็เป็นริบบิ้นที่ขึ้นมาอยู่ด้านบนหมดเลย เดี๋ยวต่อจากนั้นนะคะ เราจะทำกลีบกันค่ะ ก่อนที่จะทำกลีบนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการหยิบริบบิ้นนะคะ ให้เขาซ้อนๆกัน โดยจะหยิบเส้นนี้เป็นเส้นที่หนึ่งค่ะ นี่นะคะ เส้นที่หนึ่งและเส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่งค่ะ สามทับสอง สี่ทับสาม และก็ห้าทับสี่ค่ะ จะจับไว้ในลักษณะแบบนี้ แล้วก็หยิบริบบิ้นเส้นนี้เส้นที่หกนะคะ ดึงไปทางขวามือ แล้วให้นับช่องนะคะ หนึ่ง สอง จับปลายของเขาค่ะ มาด้านหน้า แล้วเสียบเข้ากับช่องที่สอง และให้ปลายของเขาออกในหนึ่งช่องแบบนี้ค่ะ เราก็จะได้กลีบแรกนะคะ ต่อไปกลีบที่สองค่ะ เราจะใช้เส้นถัดไปนะคะ เดี๋ยวนะคะ ไม่ใช่เส้นนี้นะคะ จับผิด เส้นนี้ค่ะ คือเส้นถัดไปโค้งมาด้านหน้านะคะ แล้วเสียบในช่องถัดไป ให้ปลายของเขาออกในหนึ่งช่องนะคะ ต่อไปค่ะ เส้นถัดไปให้ดูดีๆนะคะ เส้นของเขาจะไล่กันไปค่ะนี่ก็คือกลีบที่สามนะคะ แล้วก็เส้นที่สี่คือเส้นนี้ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ เส้นที่ห้านะคะ ช่องของเขาก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เส้นที่หกก็จะดึงกลีบขึ้นมาหน่อยนึงค่ะ เพื่อจะได้เห็นช่อง นี่ค่ะ พอได้แบบนี้แล้วเดี๋ยวเราก็มาจัดกลีบกันนะคะ ให้กลีบของเขาเท่าๆกันแล้วก็ให้สวยงาม ตอนนี้กำลังเบี้ยวอยู่ เราก็ดึงของเขานะคะ ดึงกลีบของเขามาให้เท่ากัน นี่นะคะ พอดูแล้วว่าสวยเท่ากันแล้ว เราก็จะมาเก็บด้านหลังกันค่ะ ก็เก็บไปตามแนวของเขาเหมือนเดิมเลย แล้วออกในช่องที่สองค่ะ นี่นะคะ เหมือนเดิม เดี๋ยวเราก็ทำแบบนี้ไปให้ครบทั้งหกเส้นค่ะ ต่อจากนั้นก็นำเอากรรไกรนะคะ มาตัดริบบิ้นส่วนที่เกินออกให้หมด เราก็ได้ข้างหลังที่สามารถใส่เหรียญได้ด้วยแบบนี้นะคะ และก็ด้านหน้าเป็นกลีบซ้อนๆ สวยงามน่ารัก แล้วก็ดูละมุนมากๆเลยค่ะ ดอกกรรณิการ์ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ